สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld หลายๆคนคงเคยดูภาพยนตร์ที่มีฉากหลังประดุจดังเทพนิยายที่มีความงดงามตระการตากันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนคงจะชอบสถานที่ในเทพนิยายเหล่านั้นเป็นแน่ เพราะสถานที่เหล่านั้นล้วนแล้วแต่งดงามดั่งฝัน ซึ่งอยู่ในจินตนาการของใครหลายๆคน และเชื่อเลยค่ะว่าคงไม่มีสถานที่เหล่านี้อยู่จริงเป็นแน่ ถ้าไม่ใช่เพียงแค่หลับแล้วฝันไป ในวันนี้ก็เลยจะมานำสถานที่ที่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ ที่ดูไปดูมาแล้วเหมือนกับถอดแบบมาจากเทพนิยายยังไงอย่างนั้นเลย ลองไปชมกันดูนะคะว่าสถานที่ที่ว่านี้จะเป็นที่ไหนกันบ้างค่ะ หนึ่ง เกาะโซโคตรา เป็นเกาะเล็กๆในมหาสมุทรอินเดีย เป็นเกาะที่มีความสวยงามของประเทศเยเมน ซึ่งอยู่ห่างจากประเทศโซมาเลียไป สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร โดยเกาะสุดแสนประหลาดแห่งนี้ เป็นเกาะที่มีลักษณะภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสลับซับซ้อน ความหลากหลายทางภูมิทัศน์ และยังมีพืชพันธุ์ที่ค่อนข้างแปลกตา จึงส่งผลให้เกาะแห่งนี้มีความโดดเด่นและน่าสนใจไม่แพ้เกาะอื่นๆ เกาะโซโคตราเป็นสถานที่รวมแห่งพืชพันธุ์แปลกประหลาดหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้รูปทรงแปลกๆ อย่างต้นกุหลาบแห่งทะเลทราย และต้นเลือดมังกร ที่ยังมีชีวิตอยู่รอดได้ กับสายพันธุ์ที่อายุกว่า ยี่สิบ ล้านปี ซึ่งยังถูกอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี นอกจากนั้น ยูเนสโกยังทำการขึ้นทะเบียนให้เกาะโซโคตราเป็นมรดกโลกในเดือนกรกฎาคมปีคริสตศักราช สองพันแปด อีกด้วยค่ะ สอง The Door to Hell หรือประตูสู่นรกแห่งเติร์กเมนิสถาน ใครกลัวการไปเยือนนรกบ้างคะ คงเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นเร้าใจเป็นอย่างมาก ถ้าครั้งหนึ่งในชีวิตได้มีโอกาสไปเยือนสถานที่สุดสยองขวัญ ดินแดนแห่งความตาย หรือที่ที่ใครต่อใครต่างเรียกขานว่าประตูสู่นรก หรือประตูสู่ความตาย อ่านแค่ชื่อก็รู้สึกได้ถึงความน่าสะพรึงกลัว ประตูสู่นรกหรือ The Door to Hell แหล่งท่องเที่ยวใหม่ของประเทศเติร์กเมนิสถาน เป็นหลุมไฟขนาดมหึมากลางทะเลทรายคาราคุม ที่คุกรุ่นต่อเนื่องมานานกว่า สี่ ทศวรรษแล้ว ปัจจุบันประตูสู่นรกแห่งเติร์กเมนิสถาน กำลังกลายเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยว ที่ต้องการเดินทางมาเที่ยวชมความสวยงามของหลุมขนาดใหญ่กลางทะเลทรายที่มีไฟลุกไหม้ตลอดเวลา ซึ่งถูกขนานนามว่าเป็น Door to Hell หรือประตูสู่นรก ประตูสู่นรกแห่งเติร์กเมนิสถาน ถือกำเนิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หลังจากแท่นขุดเจาะน้ำมันของนักวิทยาศาสตร์โซเวียตที่ถูกปล่อยให้รกร้างมานาน จนกระทั่งเกิดพังถล่มลงมาจนกลายเป็นหลุมที่มีไฟลุกไหม้ และไม่มีทีท่าว่าจะมอดดับ จนกระทั่งกลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง และได้รับการกล่าวขานไปทั่วโลก ดังเช่นปัจจุบัน สาม หมู่บ้านฮอบบิตันที่นิวซีแลนด์ เมืองมาทามาทา ชนบทเล็กๆทางตอนเหนือของนิวซีแลนด์ พื้นที่ที่ถูกล้อมรอบไปด้วยเทือกเขาสวยงาม และฟาร์มที่แสนอุดมสมบูรณ์ ได้กลายเป็นดินแดนมิดเดิลเอิร์ธที่เราได้เห็นในฉากภาพยนตร์เรื่อง The Hobbit และ The Lord of the Ring ภายในบริเวณหมู่บ้านจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้และความชุ่มชื้น อีกทั้งยังมีหลุมฮอบบิท The Green Dragon Inn โรงสี สะพานโค้งคู่ ไว้ให้ถ่ายรูปและเดินสำรวจ จากตอนแรกหมู่บ้านฮอบบิตันยังเป็นพื้นที่โล่งๆ และได้ใช้เป็นฉากถ่ายทำ Lord of the Ring แต่ต่อมาเมื่อทีมงานภาพยนตร์เรื่อง The Hobbit ติดต่อขอใช้สถานที่ถ่ายทำ ทางหมู่บ้านฮอบบิตันจึงได้สร้างบ้านจำลองขึ้น ซึ่งก็เป็นบ้านฮอบบิทแสนอบอุ่นน่ารักอย่างที่เราได้เห็นในภาพยนตร์นั่นเอง นอกจากบ้านฮอบบิทและกรีนดราก้อนอินแล้ว ภายในหมู่บ้านฮอบบิตันยังมีชายเรสคาเฟ่ที่ตั้งอยู่ทางบริเวณทางเข้าของหมู่บ้านสำหรับให้นักท่องเที่ยวนั่งจิบเครื่องดื่มสุดพิเศษที่ทางหมู่บ้านได้จัดเตรียมไว้ให้ พร้อมๆกับดื่มด่ำบรรยากาศสวยงามของสภาพแวดล้อมที่ชุ่มชื่น ฝูงแกะใหญ่น้อย ซึมซับจินตนาการจากภาพยนตร์ให้เต็มอิ่มกันเลยทีเดียว หมู่บ้านฮอบบิตันเปิดให้บริการทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ ใครที่มีโอกาสได้บินไปเที่ยวที่นิวซีแลนด์ ลองแวะไปสัมผัสสถานที่แห่งจินตนาการกันได้เลยนะคะ ซึ่งค่าเข้าชมก็ไม่แพงอย่างที่คิด สี่ แม่น้ำคาโนคริสตัล แม่น้ำที่สวยงามที่สุดในโลกแห่งโคลัมเบีย ในประเทศโคลัมเบียมันถูกขนานนามว่าเป็นแม่น้ำห้าสี หรือว่ารุ้งละลาย หรือแม่น้ำที่สวยที่สุดในโลก เพราะในแม่น้ำมีสาหร่ายน้ำจืดหลายสายพันธุ์ที่มีสีแตกต่างกันหลายสี ทั้งสีแดง เหลือง เขียว ฟ้า และดำ จึงถูกขนานนามว่าแม่น้ำห้าสี แม่น้ำมีขนาดกว้าง ยาวไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตร และช่วงที่กว้างที่สุดไม่เกิน ยี่สิบ เมตร มันเป็นความต่อเนื่องของแก่งและน้ำตกในเทือกเขามาคารินา ที่มีน้ำไหลจากที่ราบสูงทางตอนใต้ของไซราเนียเดลามาคารินา น้ำที่มีความใสบริสุทธิ์ไหลบนพื้นหลังหลากสีดังโลกมายาที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีอยู่จริง การตรวจสอบหินจากแถบหุบเขามาคารินาทางวิทยาศาสตร์พบว่ามันมีอายุถึง หนึ่งจุดสอง พันล้านปี และมีการขยายไปทางตะวันตกของกายนาและประเทศเวเนซุเอลา จึงเป็นส่วนหนึ่งของสามระบบนิเวศที่อุดมไปด้วยความหลากหลายของพืชและสัตว์ รองจากป่าฝนแอนดีสและป่าอเมซอน ปรากฏการณ์แปลกประหลาดนี้เกิดขึ้นโดยสาหร่ายหลากสีสันที่อยู่ด้านล่างของแม่น้ำพากันพลิ้วไสวอย่างสวยงาม ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางชีวภาพที่ไม่ซ้ำกัน ทำให้คาโนคริสตัลถูกขนานนามว่าเป็นแม่น้ำห้าสี หรือแม่น้ำแห่งสวงสวรรค์ และแม่น้ำที่สวยงามที่สุดในโลกนั่นเองค่ะ ห้า หมู่บ้านอิกลู สุดยอดที่พักชมแสงออโรรา ณ ขั้วโลกเหนือ หมู่บ้านอิกลู ตั้งอยู่เหนือเส้นเขตขั้วโลกเหนือ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร อยู่ในแลปแลนด์ของประเทศฟินแลนด์ โดยสถานที่แห่งนี้อยู่ท่ามกลางความหนาวเหน็บของอากาศที่ปกคลุมไปทั่วบริเวณ และยังมีวิวทิวทัศน์ให้ชื่นชมความสวยงามของป่าเขา ท่ามกลางหิมะขาวโพลนอย่างไม่มีวันลืม หมู่บ้านอิกลูมีสิ่งนำเสนอจากปรากฏการณ์ธรรมชาติให้แขกผู้มาเยือนได้ชื่นชม นั่นก็คือความงดงามของแสงเหนือ หรือปรากฏการณ์ของแสงออโรรา ซึ่งเป็นแสงสีเขียวที่พาดผ่านท้องฟ้ายามค่ำคืน ท่ามกลางท้องฟ้าที่ใสดุจคริสตัล มองเห็นดาวนับล้านดวง โดยสามารถชื่นชมสิ่งมหัศจรรย์นี้ได้ในช่วงปลายเดือนสิงหาคม ถึงปลายเดือนเมษายน จากภายในห้องพักส่วนตัวอันแสนอบอุ่นและสะดวกสบาย สำหรับหมู่บ้านกระจกแห่งนี้สร้างด้วยกระจกนำความร้อนแบบพิเศษ ซึ่งจะทำให้ระดับอุณหภูมิภายในห้องอบอุ่นตลอด แถมยังป้องกันกระจกไม่ให้ถูกน้ำแข็งเกาะ เพื่อให้คุณได้ชมวิวภายนอกอย่างชัดเจน แม้ว่าอุณหภูมิภายนอกจะลดต่ำมากกว่าติดลบ สามสิบ องศาเซลเซียสก็ตาม อีกทั้งห้องพักแสนสบายนี้ยังมีห้องน้ำและเตียงสุดหรูไว้ให้บริการอีกต่างหาก นอกจากนี้ก็ยังมีโบสถ์เล็กๆและบาร์น้ำแข็งอยู่ด้วย โดยที่ทั้งสองอย่างนี้ถูกสร้างทุกๆช่วงฤดูหนาว และที่มากไปกว่านั้นที่นี่ยังเตรียมกิจกรรมต่างๆมากมายไว้เพื่อตอบสนองความต้องการของแขกที่ไม่ได้ต้องการแค่มาพักและซุกตัวอยู่แต่ในห้องพักเท่านั้น เช่นทัวร์ชมสุนัขแสนน่ารักฮักกี้ ขี่สโนว์โมบิลตะลุยหิมะ ชมกวางเรนเดียร์ ทริปตกปลาในบ่อน้ำแข็ง หรือกระทั่งเดินป่าก็มี และหากมีโอกาสก็ควรแวะไปที่เรือแซมโบ ซึ่งเป็นเรือตัดหิมะลำเดียวที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปชมได้ อย่างไรก็ตามหมู่บ้านอิกลู หมู่บ้านต้องมนต์เสน่ห์แห่งนี้จะเปิดในช่วงเดือนธันวาคมหรือเดือนมกราคม จนถึงสิ้นเดือนเมษายนของทุกปี เพื่อคอยต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก หก ปราสาทน้อยชวานสไตน์ หรือปราสาทซินเดอเรลล่าแห่งเยอรมัน ซึ่งเป็นต้นแบบของปราสาทในเทพนิยายจากนิทานชื่อดังของวอลต์ดิสนีย์ที่มีอยู่หลายเรื่อง อาทิ สโนไวท์ ซินเดอเรลล่า ปราสาทในเทพนิยายดังของวอลต์ดิสนีย์กลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญของดิสนีย์แลนด์ทั่วโลก สำหรับต้นแบบของปราสาทนิทานในเทพนิยายนั่นก็คือปราสาทนอยชวานสไตน์ซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองชวานสเกาของประเทศเยอรมัน และเมื่อได้รับทราบที่มาที่ไปของปราสาทแห่งนี้ทำให้เข้าใจว่าเหตุใดจึงมาเป็นต้นแบบนิทานรักของวอลต์ดิสนีย์ที่มีความน่าสนใจ ทั้งบรรยากาศของสถานที่และที่มาของปราสาทดังกล่าว จนกลายมาเป็นต้นแบบของปราสาทในเทพนิยายที่เกี่ยวกับความรักของวอลต์ดิสนีย์ ปราสาทน้อยชวานสไตน์เป็นสมบัติของกษัตริย์ลุดวิกที่สองแห่งบาวาเรีย สร้างขึ้นในระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก ใช้เวลาก่อสร้างนานถึง สิบเจ็ด ปี แต่ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ตามที่ผู้ออกแบบได้วางแผนไว้ เพราะพระองค์ทรงสวรรคตเสียก่อน พระองค์ทรงใช้ชีวิตในวัยเยาว์ที่นี่ จนมีความฝันต้องการที่จะสร้างปราสาทของพระองค์เอง และเป็นที่มาของการสร้างปราสาทน้อยชวานสไตน์ ซึ่งภายในเต็มไปด้วยความทันสมัย แม้ว่าจะเป็นปราสาทที่ก่อสร้างมากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีแล้ว ภายในมีระบบปั๊มน้ำมันมายังห้องด้านบน และมีโทรศัพท์สำหรับทรงใช้งานโทรไปยังอีกปราสาท ซึ่งเป็นปราสาทของพระบิดา ปัจจุบันนี้ปราสาทน้อยชวานสไตน์กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สร้างรายได้มหาศาล ทดแทนรายจ่ายที่ใช้ไปกับการก่อสร้างได้ และการไปเที่ยวในแต่ละฤดูกาล ภาพถ่ายที่ได้จะแตกต่างกันไป จึงมีคำพูดว่าควรไปเที่ยวปราสาทน้อยชวานสไตน์ได้ครบทุกฤดู จึงจะมีความโรแมนติกแตกต่างกันไปในแต่ละช่วงเวลา เจ็ด The Crooked Forest หรือป่าสนประหลาดแห่งโปแลนด์ ณ พื้นที่เล็กๆ ซึ่งอยู่ในท่ามกลางป่าทางตะวันตกของโปแลนด์ มีต้นสนแปลกประหลาดอยู่ประมาณ สี่ร้อย ต้น ที่เจริญเติบโตขึ้นมาอย่างผิดรูปผิดร่าง ผิดลักษณะของต้นไม้ทั่วไป ซึ่งต้นสนที่อยู่ในป่าพื้นที่เล็กๆแห่งนี้ จะมีลักษณะโค้งงอเป็นตะขอ และที่สำคัญมันยังคงเป็นปริศนาให้คนทั่วโลกได้พิศวงจนถึงทุกวันนี้ ป่าสนแห่งนี้มีชื่อว่าป่าที่ถูกทำให้โค้งงอ หรือ Crooked Forest ซึ่งตั้งอยู่ในประเทศโปแลนด์ ภายในป่ามีต้นสนอยู่ประมาณ สี่ร้อย ต้น ซึ่งมีลำต้นส่วนล่างโค้งงอไปทางทิศเหนือ ที่ถูกล้อมรอบด้วยป่าที่เป็นต้นไม้ที่มีลำต้นตรงตามปกติ ซึ่งมันทำให้น่าแปลกใจมาก สำหรับต้นสนเหล่านี้ถูกปลูกสร้างขึ้นมาในราวๆปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้า ร้อยสามสิบ โดยน้ำมือมนุษย์ ที่โดยทั่วไปจะปลูกประมาณ เจ็ดถึงสิบ ปีก็จะถูกโค่น เพื่อนำเนื้อไม้ไปใช้ประโยชน์ แต่ก็มีข้อกังขาอยู่ว่าทำไมต้นสนเหล่านี้จึงถูกเกษตรกรชาวโปแลนด์ทำให้โค้งงอ เขามีวัตถุประสงค์อะไร หรือกระทำเช่นนี้เพื่ออะไร สำหรับป่าสุดแสนประหลาดที่เต็มไปด้วยต้นสนขนาดใหญ่ที่มีส่วนล่างของลำต้นโค้งเข้าด้านใน คือลำต้นของต้นสนเหล่านี้จะเริ่มโค้งเข้าก่อนที่มันจะเติบโตขึ้นตามปกติ และที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่านั้น ป่าสนแห่งนี้ยังคงมีความลี้ลับบางอย่างที่ทำให้คุณคงไม่อยากจะไปติดอยู่ในป่าแห่งนี้ยามค่ำคืนอย่างแน่นอน แปด ถ้ำอลาดินแห่งโอมาน สำหรับสถานที่แปลกที่สุดแห่งนี้ นั่นก็คือถ้ำอลาดินแห่งโอมาน ซึ่งอยากให้คุณได้สัมผัสถ้ำแห่งเทพนิยายที่เรารู้จักกันดีในชื่อของอลาดินกับตะเกียงวิเศษ ที่จะพาคุณไปสัมผัสและได้รู้จักกับสถานที่จริง ซึ่งอยู่ที่ประเทศโอมานนี่เอง ซึ่งถ้ำแห่งนี้รู้จักกันในชื่อของถ้ำอลาดิน เป็นที่รู้จักกันว่าเป็นถ้ำที่มีพื้นที่ใต้ดินมากที่สุดในโลก โดยมีพื้นที่กว่า ห้าหมื่นแปดพัน ตารางเมตร มีห้องโถงขนาดใหญ่กว่า สิบห้า ห้อง ซึ่งอุณหภูมิภายในถ้ำจะอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียส ขณะที่ภายนอกสูงถึง สี่สิบ องศาเซลเซียส ถ้ำแห่งนี้ได้ถูกค้นพบครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม โดยชาวอเมริกันที่มาทำงานในแถบนี้ ซึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ถ้ำแห่งนี้ก็เป็นที่รู้จักของชาวโอมาน ซึ่งถ้ำประหลาดและสุดแสนมหัศจรรย์ที่เห็นนี้ เรียกกันว่าเป็นถ้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยทีเดียว โดยที่คุณสามารถผ่านเข้าไปในช่องเล็กๆได้ หรือหากคุณอยากทดสอบความกล้าท้าทายความกลัว ด้วยการโรยตัวลงมาจากปากถ้ำที่มีความสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรแล้วก็ ก็เชิญได้เลยนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับสถานที่ในเทพนิยายที่นำมาเสนอในวันนี้ อยากลองไปเที่ยวที่ไหนกันดูบ้างหรือเปล่าคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ